ทะเลอะเรียกว่า sea แต่ช่วงดิ ครับ ครับ ทุกคนก็ผมไม่เห็นเมนอันหนึ่งอะ คัดคัดคัด ผมกลับครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับเอาไปครับคนขำทั้งไลฟ์เลยทีนี้ ทะเลอะเรียกว่า sea แต่ช่วงดิ ครับ ครับ ทุกคนก็ผมไม่เห็นเมนอันหนึ่งอะ คัดคัดคัด ผมกลับครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับเอาไปครับคนขำทั้งไลฟ์เลยทีนี้ ทะเลอะเรียกว่า sea แต่ช่วงดิ ครับ ครับ ทุกคน